สวัสดีครับ มาตามนัด by นัทคาร์ครับ วันนี้พี่เอิงเอานะครับ Ford Raptor นะครับผมดุดันไม่เกรงใจใครครับ สโลแกนของ Ford นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นตัว Raptor นะครับปี สองพันยี่สิบสาม รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง วิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นครับคันนี้นะฮะและที่สำคัญครับ warranty ศูนย์ครับ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลของศูนย์ Ford นะฮะยังเหลือยาวๆเลยครับ เอาฟังราคาเลยครับ ใครอยากได้ Raptor นะฮะสดๆนะ สภาพเหมือนป้ายแดงสุดๆเลยครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับโอ้โหนี่ครับ Raptor ครับได้มานะครับผมนี่ครับกระจังหน้าใหญ่นะฮะไฟของเขาครับตัวนี้คือตัวสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองครับไฟหน้าของเขานะโปรเจคเตอร์เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมไฟสปอตไลท์ของเขาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว daylight นะครับอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผมมีตัวเซ็นเซอร์ครับอยู่ที่หน้ากระจกนั่นเองครับมาพร้อมกับขอบนะฮะสิบเจ็ดนะครับผมโอ้โหนี่ขอบเบ้อเร่อเลยนะฮะใหญ่ครับดูดอกยางหนาๆลึกๆเลยครับผม Ford Raptor เนี่ยได้ชื่อนะฮะว่ามันเป็นรถกระบะนะครับที่แพงที่สุดและก็ดีที่สุดครับในโลกใบนี้เลยนะฮะที่ค่ายอื่นเนี่ยยังไม่มีใครทำออกมาได้นะฮะฉะนั้น Raptor เนี่ยมีน้อยออกห้างแพงมากครับผมวันนี้นะฮะใครซื้อได้ซื้อเลยเดี๋ยวมาดูภายในครับโอ้โหนี่ครับภายในนะฮะ กลิ่นใหม่เนี่ยยังเตะจมูกเลยนะฮะกลิ่นใหม่ของเขานะครับผมนี่นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะครับไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญครับพวงมาลัยของเขาครับนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวามาพร้อมกับ multifunction นะฮะตัวล็อกความเร็วหรือว่าตัว cruise control เองหลังของก้านพวงมาลัยครับก็จะมีตัวเล่นเกียร์ของเขานะฮะตัวนี้นะฮะเล่นเกียร์ได้ถึง สิบ speed ด้วยกันหรือว่า สิบ เกียร์ด้วยกันนะครับหัวเกียร์จะเป็นเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับผมระบบอุณหภูมินะฮะแยกซ้ายและขวาได้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับโหมดเข้า four wheel drive ของเขานะฮะนี่มาพร้อมเลยนะฮะและที่สำคัญหน้าจอของเขาครับนะเป็นเมนูภาษาไทยครับเพราะว่าตัวนี้ประกอบไทยแล้วนะครับผมหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมกับมือถือหรือว่าเราเรียกกันว่า Apple CarPlay นะฮะได้เลยสบายๆเลยครับผมและสีแบบนี้เป็นสีที่โดดเด่นมากๆครับหรือว่าเป็นสีนิยมสุดๆเลยเราเรียกกันว่าสีเทาแรมโบครับมาดูคัสซีเลยครับโอ้โหนี่ครับ คัสซีเนี่ยผมยังบอกเลยครับว่าใหม่มากนะฮะดูช่วงล่างครับโอ้โหนี่ยังไม่เคยลุยน้ำฝนมาเลยนะฮะนี่พี่อึ่งได้มาพี่อึ่งก็รีบเอามารีวิวให้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกระบะท้ายนะฮะ นี่ครับกระบะท้ายของเขานะฮะจะไม่หนักนะฮะมันจะมีตัวนะครับผม slope ลงมาครับ slope ลงมานี่เห็นไหมจะมีกล่องเก็บอุปกรณ์เสริมนะไว้ให้แล้วก็ที่สำคัญครับลูกค้าเนี่ยเขาติด roll bar นะครับผมมาให้เพิ่มด้วยราคานี้ถือว่าเบามากเลยครับเดี๋ยวพี่พาไปดูห้องเครื่องเลยมา มาครับเดี๋ยวพี่พามาดูห้องเครื่องเลยครับผม คือมั่นใจแล้วครับว่าคันนี้สีไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียวครับใครที่กำลังมองหา Raptor นะครับผมมา โอ้โหแม่เจ้า ใหม่มากๆครับความใหม่นะฮะความสดเนี่ย เก้าสิบเก้าจุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับคันนี้นะฮะหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับหัวน็อตเดิมๆ standard สุดๆเลยครับผมคันนี้นะฮะพี่บอกเลยครับมีแผลสดอยู่นิดเดียวครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูเลยครับมีแผลสดอยู่แค่นิดเดียวเองนะฮะคันนี้นะฮะนี่นะฮะแค่นั้นเองครับทั้งคันนะฮะทั้งคันมีแผลสดอยู่แค่นี้จริงๆครับใครอยากจะได้ครับความสดนะฮะผมมาที่นี่เลยครับมาหาพี่อึ่งครับผมวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ